วัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของโค้ชโฟนะคะ Manny Variety Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะโค้ชโฟมีคำถามภาษาอังกฤษนะคะคำถามดีๆที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ถามเพื่อพูดคุยให้รู้นิสัยหนุ่มฝรั่งก่อนเราจะไปออกเดทก่อนจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ จะมาเจอกันนะคะว่าทำไมนะคะคำแนะนำของโค้ชโฟนะคะว่าทำไมเราควรที่จะคุยแล้วก็เปิดใจที่จะถามคำถามบางคำถามนะคะคำถามนี้จะเป็นคำถามที่เปิดใจเพื่อให้เราได้รู้เกี่ยวกับอารมณ์การรับมือความเครียดนะคะก่อนจะมาเดทเออทำไมนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าสองคนเป็นคนแปลกหน้าต้องมาเจอกันมาอยู่มากินด้วยกันนะคะอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าเรามาอยู่มากินมาเที่ยวด้วยกันแบบอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการปรับตัวเออนะคะมันจะต้องมีการปรับตัวสองเลยอย่าลืมว่าเวลาออกเดทกับฝรั่งนะคะบางทีบางครั้งมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างเช่นแบบว่าเอ่อเรานัดกันว่าจะไป จะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะคะแล้วบางทีบางครั้ง นะคะไปไม่ทันเวลานะคะหลงทางบ้างนะคะจำวันเวลาผิดบ้างมันมีเหตุการณ์เหมือนกันนะคะอย่างของโค้ชโฟเนี่ยเดทฝรั่งนะคะแล้วแบบว่าคือมี plan กันจะไปภูเก็ตเออจะบินไปอาจจะบินไปภูเก็ตแต่ว่าดันดันคือฝรั่งเนี่ยดันจำวันผิดแล้วไปถึงสนามบินนะคะไปถึงสนามบินจะไปจะไปขึ้นเครื่องมันจำวันผิดไหมคะมันเป็นวันพรุ่งนี้นะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอารมณ์หงุดหงิดเกิดอารมณ์นู่นนี่นั่นหรือว่า หลงทางนะคะเออหลงทางจะพาไปนั่นแต่ว่าเอ้ยนั่งแท็กซี่ผิดนู่นนั่นนี่อากาศร้อนเกินไปก็เกิดทำให้อาการหงุดหงิดได้นะคะหิวนะคะเผื่อว่าบางทีเออไปแบบว่าคือ backpack กันใช่ไหมไปปีนเขานู่นนั่นนี่แล้วเตรียมเอาหงอาหารไปไม่พอสิ่งเหล่านี้นะคะสถานการณ์เหล่านี้มันทำให้มันจะทำให้เราได้เห็นนิสัยใจคอของคู่เดทของเรานะคะมันจะเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดพออารมณ์หงุดหงิดปุ๊บนะคะการแสดงออกการใช้คำพูดการสีหน้าท่าทางมันจะมาหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะมาเจอกันหรือว่ามาเจอตัวจริงมาเดทกันอะไรเงี้ยเรา อาจจะแบบว่าคือพูดคุยกันแล้วก็ถามนะคะถามกันไว้ก่อนได้เลยว่าแบบว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าแบบว่าเออคุณมีวิธีการรับมือกับความเครียดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบว่าเออไม่คาดคิดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเวลาที่คุณแบบเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยเอ่อวิธีที่ดีที่สุดที่ฉันแบบว่าควรจะเข้าหาคุณน่ะคือคือเป็นแบบไหนคุณมีวิธีการรับมือกับความเครียดยังไงอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวก็โฟจะพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะทุกคนอ่ะเป็นตัวอย่างนะคะเป็นโบนัสแถมพิเศษให้ทุกคนนะคะแล้วถามว่า how do you handle stress นะคะ how do you handle stress นะคะอืมแล้วเราก็อาจจะพูดว่า let's just talk about stress if something go wrong or unexpected situation occur during the date how should I uh, approach you how do you handle stress นะคะ how do you handle stress นะคะคือเราถามเขาว่าแบบเออนั่นแหละเหมือนถ้าเหมือนช่วงระหว่างที่เราเดทกันอะไรเงี้ยมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ย คุณมีวิธีการแบบว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียดหรือว่าอะไรอารมณ์หงุดหงิดอะไรเงี้ยคือเอ่อคุณคุณวิธีการรับมือกับความเครียดยังไงแล้ว ฉันควรจะแบบว่าเออมีวิธีการการเข้าหาคุณยังไงเออในช่วงระหว่างที่แบบเออคุณเกิดความเครียดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะสาวๆทุกคนเวลาที่เราตั้งคำถามอะไรเนี่ยนะคะเราควรที่จะเตรียมคำตอบของเราเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าหนุ่มเขาเกิดแบบว่าคือถามกลับมาอะไรเงี้ยเราจะเราจะแบบว่าเออตอบยังไงอะไรเงี้ยอย่างตัวอย่างอ่ะโค้ชโฟจะจะจะ พูดเป็นตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าสมมุติว่าอย่างโค้ชโฟโค้ชโฟก็จะบอกว่า คือในกรณีของฉันเนี่ยถ้าสมมุติว่าแบบเออมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างหรือว่าบางทีบางครั้งแม้แต่เราแบบว่าคือเรามี conflict กันเราแบบว่าอาจจะแบบ ไม่ได้ทะเลาะหรอกแต่ว่าอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าฉันเกิดอาการหงุดหงิดหรือเกิดความเครียดอ่ะก็คือคุณก็แค่แบบว่าคืออ่าให้เวลาฉันอ่ะคือปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอแบบว่าเริ่มอารมณ์ดีขึ้นใจเย็นขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันฉันคิดว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญนะที่ที่เราจะต้องแบบว่าพูดถึงแบบว่านิสัยบางอย่างอ่ะในบางมุมที่มันมันมันอาจจะแบบว่าคือคือสิ่งที่เรามันไม่ไม่คาดคิดน่ะเพราะว่าเราทุกคนก็ไม่มีใคร perfect เนาะเผื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราพูดคุยกันไว้ล่วงหน้าเราตกลงกันไว้ล่วงหน้าฉันว่ามันก็จะเป็นการแก้ปัญหามันเป็นทางแบบว่าเป็นการป้องกันนะเป็นการป้องกันการทะเลาะเป็นการป้องกันการเข้าใจกันผิดเพราะว่าบางทีบางครั้งเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันคือมันเกิดขึ้นอ่าเราอาจจะได้รู้ว่าเราอาจจะแบบว่าเออรู้ว่าโอ๊ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันมันมันเอ่อมันทำให้เขาหงุดหงิดอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบ้างที่เขาอาจจะเกิดอารมณ์หงุดหงิดแล้วก็อะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้แบบเออปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอเราใจเย็นขึ้นเราค่อยมาเจอกันนะคะมันจะเป็นการแบบไม่ใช่วัวหายแล้วล้อมคอกอะค่ะเป็นการแบบว่าเรียนรู้นิสัยใจคอกันเอาไว้ก่อนมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะมันจะทำให้เดทของเราแบบว่าไม่ไม่แบบเรื่องเล็กอะมันจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันแล้วก็แบบว่า เอ่อเลิกลากันไปเลยหลังออกเดทอะไรเงี้ยมันมันมันโค้ชพบว่ามันเป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะคะที่โค้ชโฟอยากจะแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนี้ให้กับสาวๆทุกคนนะคะโดยเฉพาะสายฝอมือใหม่นะคะโค้ชโฟมีคำถามแบบลักษณะแบบนี้เยอะมากเลยนะคะทุกคนถ้าใครที่แบบว่า ชอบยังไงนะคะ อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งคำถามนะคะแล้วก็เรื่องของการเตรียมตัวออกเดทอะไรเงี้ยคือโค้ชโฟมีหนังสือคู่มือนะคะชื่อคู่มือ Dating English นะคะภาษาอังกฤษสำหรับการออกเดทโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ณตอนนี้นะคะโค้ชโฟมีเป็น อีบุ๊กนะคะในเวอร์ชั่นของ อีบุ๊กแล้วก็เป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้อยากให้ทุกคนได้เอาคู่มือตรงนี้ไปใช้นะคะเพราะว่าถ้ามีคู่มือเล่มนี้นะคะเหมือนมีคู่โค้ชโฟอยู่ข้างๆของเราข้างๆพวกเราเลยนะคะเป็น buddy date นะคะไปด้วยกันนะคะมันจะเป็น guideline เป็น roadmap ให้กับพวกเราเลยนะคะทุกขั้นทุกตอนเลยนะคะคู่มือนะคะปกติเนี่ยถ้าเป็นรูปเล่มนะคะถ้าเป็นรูปเล่มต้องสั่งจองสั่ง pre-order นะคะโค้ชโฟจะปริ้นนะคะจะสั่งพิมพ์ตามตามจำนวนนะคะก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็น อีบุ๊กนะคะราคาจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าใครเอาเป็นแบบ อีบุ๊กสั่งเป็น อีบุ๊กนะคะก็ แบบสั่งซื้อเสร็จโอนเงินเสร็จก็รอรับได้เลยนะคะส่งกันแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องรอหลายวันนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย แล้วก็เอาติดตัวไปได้ตลอดพกสะดวกง่ายด้วยนะคะ แบบ อีบุ๊กนะคะ ก็ราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครสั่งจองแบบเป็น อีบุ๊กนะ ก็ถ้าสนใจยังไงนะคะ ทุกคนก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ ในเพจนะคะ Manny Docs นะคะ โค้ชโฟร์ นะคะ ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่สะดวกยังไงนะคะ ก็ติดตามคลิปวิดีโอฟรีแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าจะนำคลิปวิดีโอเหล่านี้มาฝากนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับโค้ชโฟในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ